สวัสดีค่ะ ก่อนที่เราจะไปฟังเรื่องวิธีอธิษฐานฝากดวงกับหลวงปู่ ขอฝากท่านผู้ฟังทุกท่าน ช่วยกดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ หากเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ฝากท่านผู้ฟังช่วยกดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ การอธิษฐานฝากดวงไว้กับหลวงปู่ทวด หลวงปู่ดู ให้นึกถึงหลวงปู่ดู แล้วอธิษฐานบอกท่านว่าขอยกให้หลวงปู่เป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของข้าพเจ้า ขอให้หลวงปู่ช่วยดูแลทั้งทางโลกและทางธรรม และขอฝากดวงฝากชีวิตนี้ไว้กับหลวงปู่ นับตั้งแต่บัดนี้ไปจนกว่าข้าพเจ้าจะเข้าสู่พระนิพพาน ถึงตอนนี้ตัวเขาเองได้รีบนำพระมากำไว้ในมือ นึกถึงหลวงปู่ดูและอธิษฐานในทันที ขณะเดียวกันก็ได้ยินสิ่งที่หลวงตาม้าได้พูดอีกว่า อย่างที่หลวงพ่อฤาษีลิงดำ ท่านผูกพันกับสมเด็จองค์ปฐมเป็นพิเศษ ก็เพราะท่านเคยอธิษฐานอย่างนี้ กับสมเด็จองค์ปฐมนี่แหละ คราวนี้ถึงแม้สมเด็จองค์ปฐมท่านเข้านิพพานไปแล้วท่านก็ยังตามมาดูแลหลวงพ่อฤาษีลิงดำได้ หลวงตาม้าได้อธิบายเพิ่มเติมอีกว่า ถ้าทำอย่างนี้ต่อไปเรื่องซวยๆจะไม่ค่อยมีในชีวิต เพราะเราฝากดวงไว้กับหลวงปู่แล้ว สำหรับบางคนมีเคล็ดอยู่ว่า ให้อธิษฐานจิตฝากดวงกับหลวงปู่ดูในตอนเช้าของทุกๆวัน ก่อนออกจากบ้านแล้วจะพบกับสิ่งดีๆตามมา วิธีอธิษฐานฝากดวงไว้กับหลวงปู่ดู ดังที่กล่าวไปข้างต้น ได้เผยแพร่ไปอย่างกว้างขวางในสายศิษย์หลวงปู่ดู หลายคนได้ยืนยันเป็นเสียงเดียวกันว่า ใช้ได้ผลจริง ไม่ว่าชีวิตจะประสบปัญหาอย่างไร ติดขัดเรื่องอะไรถ้าอธิษฐานฝากดวงไว้กับหลวงปู่แล้ว เชื่อว่าบารมีของท่านจะช่วยเหลือให้พ้นจากอุปสรรคต่างๆ และจะเริ่มไปในทางที่ดี ทั้งในทางโลกและทางธรรม หากใครไม่รู้ว่าชีวิตจะเดินต่อไปอย่างไร ก็ให้อธิษฐานจิตฝากดวงไว้กับหลวงปู่ดู อาจพบเจอกับทางออกที่ดีสำหรับตัวเองก็เป็นได้ แต่การจะอธิษฐานฝากดวงให้ได้ผล ก็ต้องมีความศรัทธาเชื่อมั่น เพราะศรัทธาย่อมนำพาให้เกิดปาฏิหาริย์ได้เสมอ หลวงปู่ท่านเป็นพระโพธิสัตว์ หลวงตาม้าท่านบอก บารมีหลวงปู่ท่านยังไม่รวม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่มีใครจะใหญ่เกินกรรม ถ้าเราสวดมนต์ภาวนารักษาใจตัวเองให้ดี ผ่องใสอยู่ตลอด กรรมหนักก็จะเป็นเบา กรรมเบาก็จะเป็นหาย